เวียนจากนี้ไปนะจ๊ะแต่ของแม่ชีจะใส่สุดท้าย
ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร
จ้ะ
อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนร่วมพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ วิหาร อาวาส อารามแห่งนี้
อย่าเข้าในหลายพี่น้อง
จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาท
เข้าในหลายอย่าเข้า เปลี่ยนด้านนี้ขึ้นไป
และเบียดเบียน
เอาผ่านเอาผ่าน
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง พูดทั้งปวง บุคคลทั้งปวง
เดี๋ยวใส่บาตร
สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง
จากผ้า
หญิงทั้งปวง
นั่งนี่ล่ะนั่งอยู่
ชายทั้งปวง
เอานั่งกับเย็นอยู่นี่
พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง